ถ้าเราคิดว่าเอาการเดินเป็นการปฏิบัติเนี่ย เราจะได้ปฏิบัติเยอะมากเลย เพราะเดินไปด้วยนี่ สามารถภาวนาไปด้วย แต่ว่าถ้าการปฏิบัติจริงๆนี่ เราจะต้อง ทำอย่างไรให้มันสงบ ไม่ใช่เฉพาะว่านั่งสมาธิเลย สงบตา สงบหู สงบจมูก ลิ้น กายใจ อายตนะ ถ้าเราอยากให้มันสงบ ก็ต้องมีสติ สติพอไปรู้ แต่ความวุ่นวายมันก็หยุด ถ้าเรารู้บ่อยๆ ให้มันต่อเนื่อง มันก็หยุดต่อเนื่อง หยุด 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 จนมันสืบต่อสติ รู้เท่าทันอารมณ์ ความพอใจไม่พอใจ ความ โกรธ ความเกลียด อาฆาต พยาบาท อิจฉาริษยา ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในจิตของเรา สามารถที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ ที่มันจะ เชื่อมต่อ ที่มันจะนำไปสู่ความทุกข์ ทุกข์ทางตา ทุกข์ทางหู ทางจมูก ลิ้น กายใจ ที่มันเกิดขึ้นจากผัสสะ เพราะเรารู้ แต่ว่าเรารู้ไม่ทัน และก็ไม่เห็นโทษ ก็เลยไปเกิดความยึดมั่นถือมั่นพอใจ กับสิ่งเหล่านั้น
วันนี้เราทุกคนนะคะที่มาในวันนี้ยินดีต้อนรับคณะพระธุดงค์นะคะ ด้วยความตั้งใจและศรัทธาค่ะ ชาวบ้านตื่นกันมานะคะ เพื่อตั้งใจที่จะมาถวายทำบุญในวันนี้ค่ะ เราเป็นตัวแทนนะคะของหมู่บ้านหมู่แปดบางคลีค่ะ พวกเรายินดีนะคะที่จะทำความดีนะคะ เพื่อเป็นพระราชกุศลถือเป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ วันนี้ที่เราได้มีโอกาสใส่บาตรทำบุญร่วมกันค่ะ
มีความรู้สึกว่าปิติยินดีมากๆที่มีพระธุดงค์มาที่จังหวัดพังงาของของเราที่นี่ วันไหนมีโอกาสขอนิมนต์พระคุณท่านทุกๆท่านทุกๆรูปนะเจ้าค่ะขอให้มาแบบนี้แบบทุกๆปีก็ยิ่งดีเลย เพราะว่าพวก ญาติโยมทั้งหลายญาติธรรมทั้งหลายจะได้ สะสมบุญกันไว้พบชาติต่อไปนะเจ้าค่ะ
เช้าเป็นไงบ้างครับอาจารย์
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้เห็นลูกเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยมันเข้าไปข้างในมีแทรกเข้าไปที่มันแตกมันจะเจ็บ นิดเดียวก้อนนิดเดียวครับที่มันรูเข้าไป รูเล็กๆเข้าไปต้อง เอาออกนี่ครับ ฝนตกห้านาทีหยุด สิบนาทีเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดวันหนึ่งยี่สิบยี่สิบครั้งฝนตก ช่วงนี้มันอากาศมันมันมันชื้นนะครับน้ำมันก็เลยกัดเท้าอยู่ที่อยู่ที่วัดแล้ว
การปฏิบัติธรรมนะไม่ใช่ว่าอยู่ที่วัดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าอยู่ การนั่งสมาธิการเดินจงกรม อย่างเดียว การปฏิบัติอยู่ที่ไหน อยู่ที่ใจเรา อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ ให้เราได้เข้าใจว่า ถ้าเราจะปฏิบัติบางทีมันก็ง่ายได้ ถ้าเราสามารถให้ทานได้ นั่นแสดงว่าท่านปฏิบัตินะ คืออะไรคือท่านละความโลภ